กราบสวัสดีครับพ่อพี่น้อง FC ทุกท่านมื้อนี้พ่อเทืองพาพี่พาน้องมาติดตามตัวเลขกับคุณพ่อหญิงเนาะครับผมเนาะ งวดที่ผ่านมา92เข้าตรงๆครับผม ผีพ่อลูกตายโหงขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าบ้านบอก92ตรงเป๊ะ จังซี่ล่ะครับผมคนไปเฮ็ดบุญเนาะ ตั้งแต่ต้นวีคพ่อหญิงเพิ่นไปเฮ็ดบุญ ไปกราบท้าวเวสสุวรรณปรากฏว่าคืนมาเพิ่นนำมาฮอดเฮือนมาบอก06เข้าจังๆคือกันครับผม แต่ว่าเพิ่นว่าบ่สาใจว่าซั่นผีพ่อลูกว่างวดนี้บ่สาใจบอก92อยู่มันได้น้อยเพิ่นว่า งวดนี้มาบอก3ตัวเลยนะครับผมท่านผู้ชมพ่อหญิงว่างวดนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาบอก3ตัว ขายหน้าเด้อพ่อหญิงเพิ่นว่าอย่าขายหลายขายจักงานหนึงได้เท่าใดทุ่มใส่ให้เบิดเพิ่นว่าเนาะ เอาเดี๋ยวพ่อหญิงเพิ่นขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวพ่อเจ้าขออนุญาตตั้งกล้องเนาะเรื่องราวสิเป็นจังไดตัวเลขสิเป็นตัวใดสิถูกอกถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องหรือบ่ผีตายโหงพ่อลูกขี่มอเตอร์ไซค์มาบอดฮอนเฮือนเป็นเลขหางเดียว3ตัวจะสิเป็นตัวใดนั่นเดี๋ยวจะให้พี่ให้น้องไปท่าฟังกับคุณพ่อหญิงหัวหน้าผีพ่ออผีของเฮาเนาะครับผมเนาะว่าหลายแยงห่างแต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องด้วยนะครับสวัสดีครับพ่อหญิงสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
โอ้
น้าเดอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้าเดือสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับนะเด้อ
คนโสดน้ำกันครับพ่อเทือง
ะ
อ๋อกลุ่มคนโสด
คุณกลุ่มคนโสดครับ
แก๊งบ่าวโสดจังสิวะ
ครับผม
แก๊งคนโสด
โอ้ถือทั้งบนทั้งล่างเนาะพ่อหญิงเนาะใช้ตัวเลขมาให้ FC เพิ่นเบิ่งนะครับ
คุณพ่อถือให้ FC บ้างนะคะ
มันมีสองคลิปเนาะครับพ่อเทือง อันนี้คลิปแรกครับ
ค่ะ ถือทั้งสองเลยค่ะถือ
คือทั้งสอง
คลิปแรกเป็นปู่ท้าวเวสสุวรรณครับผมที่พ่อหญิงเพิ่นไปเฮ็ดบุญแล้วเพิ่นไปกราบ
ครับผม
เพิ่นนำมาหอดเฮือนมาบอก860แต่ว่าคลิป92นี่สงสัยพ่อเที่ยงบ่ได้มากับบ่าวแอมมั้งตอนนั้นเพิ่นมา
ครับตอนนี้บ่าวแอมเราทงมาโค้งสุดท้ายครับได้ 92
แม่นเพิ่นมาของสุดท้ายเดินทาง ไปติดตามพ่อเที่ยงบ่สบายนะครับผมเลยบ่ได้เดินทางมานำบ่าวแอม
ครับผม ครับ
บ่ว่ากันครับเนาะ
เสือลายคือเก่าครับ
แตกบนแตกล่าง
แตกบนแตกล่างครับ
เริ่มเข้ามาแล้วครับบ่แน่เด้
เริ่มมาแล้ว
ระวัง4งวดซ้อนบ่ต้องระวังหรอวะ4งวดซ้อนคือปีนั้นห้วย
ครับ
หัวคือกันนะเนาะบ่แอมเนาะ
ครับผมกำลังมีโชคนะครับ
กำลังโชคเขากำลังเข้าไปเฮ็ดบุญเด้
ครับไปทำบุญครับแมนแมนครับพ่อเทือง ไปทำบุญกับพ่อเฒ่าเวสสุวรรณ นะครับ
งวดก้อนไผก็มาบอกอัน92
92นี่ผีตายโหงครับผีตายโหง
ผีตายโหงบ่พ่อ
แม่นแม่น
ผีตายโหง
โอ
ผีตายโห้ง
อัน ผู้เฒ่ามากับเด็กน้อยครับ บอกให้ขายหน้าซื้อโลดว่าสั่นครับ
โอ้ สมคำว่าไอ้ดีตัวนี้
ครับ
งวดนี้ได้พ่อเป็นผู้ใดมาบอกงวดนี้
หุ่นละอันผีตายโหงคือเก่า
ผีตายโหงคือเก่านี่
แม่น มาสองคน
ครับเอาเว้าเลยพ่อเว้าต่อเลยครับ
ผีตายโหงมาสองคนมาบอก มาหา
ครับ
พ่อหยึงอีกงวดนี้
ครับ
ว่างวดบางหนึ่งเป็นจังไดบอกเขาบ่โอ้เขาอยู่แล้วว่าได้หลายปานใดโอ้ได้แน่อยู่ว่า100 200ว่า
ครับ อืม
บอกเพิ่นนะ
ครับ
บ่ได้ขายหน้าซะบ่
งวดนี้ แม่นเพิ่นบ่ แต่
<laughs>
หรือว่างวดนี้เด้อเพิ่นสิให้ขายนาซื้อ
ขายเลยบ่ครับพ่อหยัง
เพิ่นว่าให้ขายนาซื้อเลยงวดนี้เพิ่นว่า
โอ
โอ้
จ๋าๆเลยเพิ่นว่า
จ้าๆเลยขายนาเลย
จ้าๆเลย
สามโตจังๆเลยเพิ่นว่า
แสดงว่างวดนี้มั่นใจกว่างวดก่อนอีก
มั่นใจกว่างวดก่อน
โอ้
ผู้เก่าล่ะเพิ่นมา
ครับ
มาสองคนคือเก่าเพิ่นน่ะล่ะ
ได้ทำบุญไปครับขอหยอดแทรกซ้อนเนาะครับพ่อเทือง
ซ้อนกันมา
ครับ
ทำบุญไปเพิ่นยังครับนี่
ทำบุญให้เพิ่นแล้ว
โอ้ครับ
ใส่บาตรญาติพบให้แล้ว
ใส่บาตรให้แล้วแต่ว่าเพิ่นก็จะมาให้คือเก่าเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นว่าสิมาให้เลขคือเก่าล่ะเพิ่นว่า ทุกข์ยากก็เรื่องเพิ่นว่านะเพิ่นว่าสิมาให้เลขสามโตเลยงวดนี้เพิ่นว่า
โอ
สามตัวเล้ย
แม่น
พ่อขายหน้าสื่ออยู่เด้อสามตัวมันสิได้หลายเนี่ย
ให้ขายนาซื้อเลยเพิ่นว่า
ครับ
จังได๋ขายโลดนาขายจักไร่หนึ่งสองก็พอเพิ่นว่าซ้ำ
โอ้โหโอ้ย
รวยเลยเพิ่นว่า
โอ
นี่ขายสำนั้นบ่วัดง่ายหรอกพอ
้
ว่าเพิ่นว่า
หญิงหลายอะไรอยู่
รวยรวยแท้เพิ่นว่าซื้อให้หมดเลยเด้อขายได้เท่าใดซื้อหมด
โอ
พร้อมใส่เล้ยพร้อมใส่เลยทุ่มเลย
แม่น ป้อมซะเลยว่าทุ่มเลยเพิ่นว่า
โอ้
เพิ่นก็เลยว่าเขียนให้พร้อมเขียนเลขให้เลย
เขียนให้เลยงวดนี้
เขียนให้เลย
เขียนใส่มือให้
โอ้
สามโตแดงอยู่ครึ่ง
ตัวไหนพอ
สาธุ
อยากหูแล้ว
343เพิ่นให้ 3แม่น
343
อืม
ก็กัน4 44ไว้นำแน่เพิ่นว่าจังซั่น
โอ้กันกัน44ว่า
เพิ่นว่า
กันกัน 44ง่อยมั่นใจมันสิกันเฮ็ดหยัง
แม่น บ่ ปัญหามันขึ้นไปอีกเพิ่นว่า
ง่อย 343ก็เอา34 343นี่ล่ะ
33
แม่น
3343ก็เอา33แล้วเนาะครับ
แม่นแม่น
แม่น
กันขึ้น44
แม่น
ครับผม
โอ้สองตัวเพิ่นบอกกัน44บ่หรือจังไหน
แม่นแม่นเพิ่นบอกกัน44นำแน่เพิ่นว่า
บ่มีบ่สองตัว
สองโตล่ะ44
ครับผม สองตัว44
แม่น
ครับผม เพิ่นมาจังไดครับ
เพิ่น มา เอาเลขมาให้นี่ละ
อืม
เป็นผี
ขี่รถมาคือเก่า
ขี่รถมาคือเก่า
เป็นผีตายโหงบ่พ่อหยัง
ผีตายโหง
พ่อกับลูกบ่
พ่อกับลูก
โอ้ขี่รถหยังมาขี่รถใหญ่หรือรถมอเตอร์ไซค์
ขี่มอเตอร์ไซค์
โอ้ยก็ย้อนเนาะ
อืม
พากันขี่มอเตอร์ไซค์
ครับมอเตอร์ไซค์มาครับ
แม่น มันก็เลยมาหาคือเก่าเพิ่นว่า
มา
ได้ยินข่าวว่าถือเลขเพิ่นว่า
โอ้
ถือกี่เลียน
โอ้
ฮู้อีก
แล้วว่า
โหอีก
ก็เลยเอาน้ำแดงน้ำหยังไหว้เพิ่นนะ
ว้าย บ่เอาน้ำขาวๆเนี่ยบ่น้ำใสๆบ่เอาซั่นบ่
น้ำ ให้เพิ่นอยู่
บ่เออแน่สะจ้อเนาะ
เพิ่นก็เลยเพิ่นได้บอกเพิ่มอีกเพิ่นว่าเลขม่วนนี่เพิ่นว่าจังได๋ก็ ให้ขายนาซื้อเอาโลดเพิ่นว่า343เพิ่นว่า
ครับ
แม่น
343ครับผม
ทะเบียนรถตัวไหนครับเพิ่นขี่มามีบ่ทะเบียน
11
ฮะ
11
ทะเบียนรถนั่นน่ะ
แม่น
11
แม่น
ครับโอ้ไม่ได้เป๋าแท้ครับพอเที่ยง
บ่แน่เด้เพราะว่ามันโดนน่ะเด้
บ่แน่เด้
แม่น
เลขบ่ออก
ทะเบียนรถ11
บ่ออกบ่ออกเป๋านี่โดนน่ะเด้
ทะเบียนสีหยังครับ
สีแดง
แดงจึ่งครึ่งอีก
แดงคือกัน
โอ้
ถูกคือสุดยอดเลยครับบาทนี้ โอ้
ผีพ่อกับลูกผีตายโหงครับผมงวดก่อนขี่มอไซค์ซ้อนกันมามาบอก
ผีพ่อกับลูก แม่น
92เขาตรงๆเลย
92
งวดนี้เพิ่นว่าให้ขายหน้าซื้อเลยมันจังสิได้หลายเพราะ
ครับ
แม่น
ว่าให้สองตัวมันบ่ค่อยสะใจเพิ่นว่า
แม่นมันก็
ครับ
เอาแบบสะใจเลยสามตัวว่าซั่น
เลยให้ แม่น
ถือให้มันได้หลายโลดเพิ่นว่า ขายหน้าซื้อขายได้หลายปานใดก็สร้างไร่หนึงนั่นป้อมใส่เบิด รวยเศรษฐีงวดนี้เนาะพ่อหญิงเนาะ
แม่นแม่น
โอ้ยใช่อยู่พ่อหญิงหน้าหลายเนาะขายไร่หนึงนี่ห้วยบ่เบิดง่ายดอก
ครับ
มีแต่สิซื้อเพิ่มเนาะพ่อเนาะถือสามตัวนี่เนาะ
แม่นแม่น ถือสามโตซื้อเพิ่มไปเรื่อยๆ
ครับเอ้ยสุดยอดในธุรกิจใหญ่เลยครับคิดไปก่อนเนาะเอาซื้อรถนำจักคันเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่นแม่น
เลยครับโซ่สาวจักหน่อย
แม่น
เนาะครับป้ายแดงเลยเนาะครับเนาะ
บ่โซ่แล้วพาไปแล้วเนาะ
แม่นแม่น
หาพาผู้สาวไปกินข้าวแล้วพ่อหญิงเนาะสิโซ่เฮ็ด
แม่น
เอ
หยังเนาะ
้ ยพาผู้สาวไปกินข้าวครับผม เข้าท่าเข้าท่า
ตัวไหนก็พอเอาเว้าอีกคำหนึงแน่
343เพิ่นว่า แม่น
343กับอีหยังก็ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถ11
ทะเบียนรถ11
แม่น
แต่ว่าพ่อหญิงว่ากันไว้นำเนี่ย44ว่าซั่น
44 กันไว้
อ๋อ
ครับโอ้เข้าท่าเข้าท่า
เอา ผีตายโหงพ่อลูกว่าซั่นโอ้ยเหียนคักครับผม
ครับ
เหียนแห้งเหียนบ่เหียนซื่อๆนะมาบอก92เขาตรงเป๊ะเลยครับผม
ครับ
แม่น
อะ
แต่ตัดเลน43นำเนาะครับหรือว่า 33เนาะครับพอเทื่อง
แม่น แม่นแม่น
แม่นเฮากับหมุนน้ำครับผมพอดีว่ามั่นใจคักกันห้าถือ
หมุนเลนนำ
เป็น334จังซี่หรือว่า433จังซี่เพิ่นสิหงายตึมได้เนาะ
แม่น
ครับ
เลขถืออยู่บ่ได้เงินได้แม่นบ่ล่ะเนาะถือว่าสัก3ตัวอยู่แล้วซื้อแต่343บ่ซื้อ334จังซี่ก็ห้วย หายตึมคือกันล่ะครับผม
ตัดเอานะ
334 433
แม่น
ตัดเลนอยู่ในนี้ละครับ
สองตัวก็ตัดเอาครับผมเนาะตัด
11
4334ไปนำครับผม
ครับผม
แม่น
33บ่หลายดอกครับผมบ่หลายหางดอกอ่ะไผมากลองแคปหน้าจอไปเบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชม
ครับผมขอบคุณครับพ่อหยังครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นผีพ่อลูกครับผมขี่มอไซค์มาเดี๋ยวพ่อเอาไว้เห็นละ
ต้องตรง
ถือไว้สักก่อน
นะ
ถือไว้สักก่อน เป็นผีพ่อลูกครับผมตายโหงขี่มอเตอร์ไซค์มาหาพ่อหญิงงวดก่อนอุ้ยบ่สะใจครับผมบอก92มันได้บ่หลายเพิ่นว่าเลข2ตัวงวดนี้เอา3ตัวมาให้บอกพ่อหญิงว่าขายหน้าจักไรหนึ่งได้เท่าใดซื้อเบิดเด้อว่าสั่นสิพารวย สิพารวยพาซื้อรถมาขี่เอาผู้สาวไปหากินข้าวเนาะครับผมเนาะเอ้าลองพิจารณาเบิ่งครับผมพอเที่ยงก็มาติดตามใหม่แค่เป็นแนวทางล่ะครับผมแนวทางของจากกินเป็นของรัฐบาลหรือว่าแนวทางของงวดวันที่1กรกฎาคมถ้าผู้ใดเก็บลอตเตอรี่ได้343ก็ลองเก็บไปเบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชมบ่แน่เด้ ถืก 3 โตตรงๆ โตหน้าอีกตรงๆ อีก รางวัลที่ 1 ห้วย บายเงินล้านบ่ได้ขายนาคือพ่อหยึงได้เนาะ บ่ว่ากันครับผม ไผมีนาก็ขายไปครับผม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น ท่านใดเข้ามาชมคลิปนี้ ก็ขอให้ถืกตรงๆ ล่ะครับผมเนาะ 3431144 ถืกทั้งบนทั้งล่าง คลิปนี้พ่อเทืองขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า แต่ว่าก่อนจากกันพ่อเทืองเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้องครับผม เป็นของซอยค้าซอยขาย ผู้ใดเนี่ยเมืองแต่เขาเจ้าขาย โอ้ เจ้าของไร่แมงวันวีวีอยู่ว่าซั่น บูชาไปใส่เบิ่งครับผม ได้ไปแล้วขายของดีดี ผู้ใดอยากได้เอาไปใส่ไปซอยค้าซอยขาย ไปฟังรายละเอียดจากปากปู่ได้เลยครับผม ขอบคุณครับพ่อหยึง ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องช้าง เลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี้หอม หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่ดู่ หลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องช้างได้บ่ เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชา หรือนำไปติดฮ้านติดบ้านติดเฮือน ไปบ้านในเฮือนก็ในรถก็ดี ที่เป็นสิริมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำ มีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้น คือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจ สิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง อันนี้น้องช้างแฮ่งเป็นสัตว์ที่สูงกว่าพระราชา ก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคล ให้ถือติดไปติดเมื่อติดเมื่อไป มันรักษาหลายอย่าง ก็เลยคิดว่า คันน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิบ่ปานใด คุยกับหลวงปู่อีกว่า ไปได้หนังช้างมา ไปได้งาช้างมา ลูกจะมาบดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นชั้น
ครับ
เป็นชั้น เป็นนั่น ก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิ่ง อันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับ
มีพุทธคุณอยู่ในโต มีอิทธิฤทธิ์ มีอำนาจ สามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์ สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ดวัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้ว มีน้องช้าง มีหนังช้าง มีงาช้างแล้ว เพิ่นว่าทางเมืองลาวเพิ่นว่า ให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำ บักตูมกินเนื้อเฮานี่ ฝากตูม คือตูมฟูม ก็เลยเอาฝากตูมมา เอามาผสม แต่ว่าออกสีเขียวนำ ครับ นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บาดนี้พอจากปูนบ่เอา เพิ่นว่าเอาอีก ฝากยอ ต้นยอคือบุกบ้านบุกเฮือน ต้นยอ เอาขึ้นคือยอ นั่นฝากยอ เอามาใส่ลงในหนวด บ่พอแล้ว เอาฝากคูน คูนบาดต้นคูนต้องเอากับฟ้าผ่า ก็ไปได้อยู่โรงเรียนนี่มา นี่คือใบคูน นี่มันไม้คูณ
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับ เป็นพระพุทธ เป็นอีหยังครับผม
พระสีวลี
พระสีวลี
องค์มหาลาภ องค์เมตตามหาลาภ นี่เป็น นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องช้างหมด
ครับ
เป็นมวลสาร ไม้งิ้วดำ มีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องช้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเฮ็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของน้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เทื่อสิได้ 108 จบ ปลุกมาเท่าใด เทื่อสิเป็นครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คือจั่งซี้ ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุ ณ วันนี้ 102 ปี อยู่บ้านคำคา สว่างวีระวงศ์ นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สอง ปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมทินโน นั่นเป็นผู้ปลุกเสกผู้ที่สอง
ครับ
สาม ปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมี อยู่กิ่งสว่างคือกัน บ้านสาธิตดูครับ
ครับ
นี่ ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ วิโรจน์ รัตนบล คือปู่รอด ทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาดนี้
ครับ
เพิ่นมาจากไสไสบาดเด้อ ญาติโยมเอ้ย ปู่รอดมาจากไส ปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไผ ของพ่อใหญ่ขี้หอม คือราชครูปูนสำเร็จ นั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา